นะลูก ให้น้องปีนแต่หนูต้องดูแลข้างๆอะนะ
ไปทำอะไรพี่ไปทำอะไรเนี่ย
โอ้โห วันนี้มาทำอะไรที่โรงเรียนคะ
แล้วไปเกต
มารับไปเกรดนะคะ พาน้องมาด้วย น้องซุกซนเป็นลอลิง
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
ลงแล้วเนี่ย
อะไรครับ
เอาแล้ว
อะไรครับ
เอาแล้วนะ
เอาลงมานะ ลงมานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีพลาดด้วย <laughs> ลงได้แล้วเหรอ
มันได้แล้ว อือโย โย
สุดยอด เย้ อ่า
ดูนี้
ขึ้นเลย โอ้โห สุดยอด จะตกไหมน่ะ ไม่ตกเหรอ ระวังนะลูก แม่เรากลัวจริงๆเลย โอ้โห สุดยอด โอ้โห ขึ้นต้นไม้ อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้กลัวไหมลูก กี้กลัวตกไหม
กระจก
กลัวตกเหรอ ไม่ขึ้นแล้วเนาะ
แต่
ไม่ขึ้นแล้วเนาะ
มาจ้ะ
เอาใหม่เหรอ
นาดูพี่นะ
ดูพี่ขึ้นนะ เอาดูพี่ขึ้นนะ โอ้โห ไม่ได้เหรอ
วันแม่กินขนมแม่สั่งกูเลยมั้ง
อ้าว อ้าว มาแล้ว มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้ว
ยะเอ๋ จ้าจ้า เจอหลังนะคะ
ถอยหลัง ถอยหลัง อ้าว สุดแล้ว
มาไหม
มาใหม่เหรอ อีบกุบกับกุบกับ
ย่อ
สุดยอด ระวังนะ ระวังนะ ระวังตกนะลูก
ไม่ลง
ค่อยๆลงนะ เก่งมา
แค่นี้
ก
หยุด
ตบมือ